อายุเลข 5 แต่หน้าแค่เลข 3 ขอท้าซูมหน่อยได้ไหมครับพี่เอิร์ก
ซูมมาเลยค่ะ คุณจะเห็นความชุ่มฉ่ำของผิว ความเด้ง ความฟู ความฉ่ำน้ำ เพราะอะไรรู้ป่ะล่ะ เซรั่ม Minus20 ตัวนี้
นี่
เอิร์กตั้งฉายาให้แบบนี้ เซรั่มสวยทันใจค่ะคุณผู้ชมสังเกตเลยนะ
โอ้
3 นาทีเท่านั้น
หุย
3 นาทีคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะรู้สึกได้ถึงความตึงของผิว 3 นาทีก็รู้สึกว่ามันตึงแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มันดีจริงพี่เอิร์ก
เขามีนวัตกรรมที่เรียกว่า Double Serum Technology ค่ะ แล้วเขายังมีสารสกัดที่เรียกว่า Intice C ซึ่งตัวนี้ช่วยยกกระชับผิวให้รู้สึกตึงขึ้นได้ใน 3 นาที ไม่ได้พูดเองนะ เพราะเขามีใบนี้ นี่ค่ะนี่คือใบการันตีว่าสามารถเห็นผลลัพธ์ได้ทันใจใน
โอ้
3 นาที มีสารสกัดตัวดังที่วงการคลินิกเขาฮิตกันมากๆ นั่นก็คือ NAD Plus ค่ะ ได้ยินชื่อ Minus20 แล้วก็มั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะ เขาเป็นสกินแคร์ที่เน้นดูแลผิววัยผู้ใหญ่แบบวัยเราไม่ดีจริงเนี่ย เอิร์กไม่กล้ายืนยันขนาดนี้นะ ฉลองวันเกิดเขาก็เลยมีใบนี้มาให้คุณผู้ชม ใบนี้ใช้ได้ 2 แบบ ใครไวใครได้ รีบโทร หรือว่ารีบกดไลน์มาจองสิทธิ์ด่วนๆกันนะคะที่ 1577 ย้ำค่ะ 1577 หรือ Line @minus20 brand นะคะ ถ้าคุณกำลังมองหาเซรั่มดีๆ สัก1ขวดในราคาน่ารักแบบจับต้องได้ บอกได้เลย คุณต้องลองตัวนี้ค่ะ เซรั่ม Minus20 ค่ะ
นี่ครับ